ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่แก้ววัดละหารไร่ เป็นพระคู่บารมีหลวงปู่ทิม อีกทั้งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่หลวงปู่ทิมได้กล่าวรับรองว่าสำเร็จธาตุสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงปู่แก้วมีอายุอ่อนกว่าหลวงปู่ทิมประมาณสองปี แต่ให้ความเคารพนับถือหลวงปู่ทิมอย่างสูงในฐานะครูบาอาจารย์ของท่าน สำหรับหลวงปู่ทิมนั้น ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้ให้แก่ศิษย์หลายอย่าง เช่น ตะกรุด ลูกอมผงพายกุมาร พระกิ่งชินบัญชร พระขุนแผนผงพายกุมาร เหรียญและพระเครื่องต่างๆ หลายอย่าง พระขุนแผนหลวงปู่ทิมเป็นที่นิยมอย่างมาก เพราะประสบการณ์ด้านเมตตามหานิยมเป็นที่ประจักษ์ วัตถุมงคลที่หลวงปู่ทิมท่านสร้างไว้ ล้วนแต่มีประสบการณ์ต่างๆมากมาย มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อหลวงปู่ทิมทราบว่า ท่านอาจารย์เพียรวิทย์ได้เอาเหรียญเจริญพรไปลองยิง ท่านบอกให้บอกอาจารย์เพียรวิทย์ เอาปืนมาลองยิงตัวท่านเลย ไม่ต้องไปลองเหรียญ เรื่องถึงหูหลวงปู่แก้ว ท่านเลยของขึ้น ฉี่ใส่ตอไม้ บอกว่าไม่ต้องไปลองพระหลวงปู่ทิมหรอก แค่ตอไม้ที่ท่านเยี่ยวใส่ ไปยิงให้ออกก่อนเถอะ จึงทำให้อาจารย์ชินพรทราบว่า นอกจากหลวงปู่ทิมแล้ว ยังมีพระชลาขมังเวทซ่อนตัวอยู่ในวัดนี้อีกองค์หนึ่ง นั่นคือต้นกำเนิดเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่แก้ว แต่กระนั้นอาจารย์ชินพรก็ยังไม่มั่นใจในวิชาอาคมของหลวงปู่แก้วเต็มร้อย จึงหอบเอาเหรียญรุ่นนี้ไปขอให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกอีกรอบ แต่คำตอบที่ได้คือไม่ ยังไงก็ไม่ เพราะหลวงปู่ทิมถือว่านี่เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่แก้ว จะให้ท่านมาเสกอีก จะเป็นเหมือนท่านอวดอ้างว่ามีวิชาเหนือกว่าหลวงปู่แก้ว ท่านเองก็ทราบว่าหลวงปู่แก้วนั้นสำเร็จธาตุ บ่อยครั้งที่หลวงปู่ทิมจะนิมนต์หลวงปู่แก้ว ไปปรับธาตุในวัตถุมงคลหลายรุ่น ก่อนที่หลวงปู่ทิมจะเสก ท่านว่าให้ท่านแก้วปูฐานก่อนเบาแรงได้มาก ไม่เหนื่อย มีเรื่องเล่าว่าหลวงปู่แก้วนั้นท่านสำเร็จวิชาธาตุมาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาส มีวิชาสร้างผงจินดามณี โดยท่านสามารถลบผงวิเศษได้เอง พุทธคุณของผงจินดามณีมีรอบด้าน แล้วแต่จะอธิษฐาน แต่เด่นในเรื่องของเมตตาและโชคลาภ ดังจะเห็นได้จากสมัยหลวงปู่แก้วเป็นฆราวาส ท่านมีเมียหลายคน ไม่มีใครทราบว่าท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาสร้างผงจินดามณีจากท่านใด นอกจากนั้นแล้ว ท่านยังเก่งในเรื่องอาถรรพ์วิเศษ หลวงปู่แก้วท่านได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่เคียง วัดไผ่ล้อม โดยต้องทำพิธีพีดิน พร้อมกับผงอังคารกลางดวงใจของคนตายวันเสาร์เผาวันอังคารเก้าศพ เมื่อได้ผงดินและเถ้าอังคารกลางดวงใจแล้ว ต้องนำมาผสมกับว่านร้อยแปด พร้อมกับทำพิธีปลุกเสกจนสำเร็จ อธิษฐานได้ดั่งใจนึก ผงชนิดนี้ทำยากมาก ถ้าไม่มีวิชาแก่งกล้าพอ คนทำจะถูกกระทำแทน ผงนี้เมื่อหลวงปู่แก้วท่านสำเร็จแล้ว ท่านจะเก็บไว้อย่างดี ผงอาถรรพ์วิเศษนี้เด่นทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรีเป็นหนึ่งไม่รองใคร
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่